หยุดก่อนครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ไม่ใช่ปีธรรมดา แต่มันคือปีม้าไฟ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและรวดเร็วที่สุดในรอบ 60 ปี ฝาดินกำลังเปิดประตูบานใหญ่เพื่อคัดกรองผู้มีบุญวาสนา และมีเพียง 3 วันเกิดเท่านั้น ที่ถูกลิขิตให้เป็นผู้ถูกเลือก ให้รวยพลิกชีวิต ให้มีเงินทองไหลมาเทมาแบบที่คนรอบข้างต้องตกตะลึง แต่ช้าก่อนครับ ความรวยนี้ไม่ได้มาเปล่าๆ มันมาพร้อมกับบททดสอบที่คุณต้องรู้ทางหนีทีไล่ ใครเกิดวันศุกร์ วันพุธ และวันจันทร์ ฟังให้ดี เตรียมตัวรับแรงกระแทกแห่งความโชคดีนี้ไว้ให้มั่น ส่วนท่านที่ไม่ได้เกิด 3 วันนี้ ก็ต้องฟังเพื่อเตรียมรับมือกับมหาอำนาจแห่งธาตุไฟที่กำลังจะปะทุขึ้น อยากรู้ไหมครับว่าต้องทำอย่างไร ถึงจะเบิกบุญเก่ามาใช้ได้ทันเวลา ถ้าอยากรู้ ขอความกรุณากดไลค์เพื่อเป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าสาธุ หรือพิมพ์วันเกิดของคุณลงในช่องคอมเมนต์ เพื่อเปิดทางรับทรัพย์ และแบ่งปันเรื่องราวดีๆ นี้ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับรู้ แล้วเราไปฟังความลับสวรรค์พร้อมๆ กันเลยครับ ตอนที่ 1
เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องของความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ผสานกับตำราโหราศาสตร์ที่แม่นยำจนน่าขนลุก เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงรอยต่อของปีมะเสงหรือปีงูเล็ก ไปสู่ปีมะเมีย หรือที่เราเรียกกันว่าปีม้าไฟ ในปีพุทธศักราช 2569 หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าช่วงปีที่ผ่านมา ชีวิตมันหนืด มันเหนื่อย ทำอะไรก็เหมือนพายเรือในอ่าง จะดีก็ดีไม่สุด จะแย่ก็แย่ไม่จบ นั่นเป็นเพราะเรากำลังอยู่ในช่วงผลัดเปลี่ยนของกระแสพลังงาน จากความนิ่งเงียบและลึกลับของงูกำลังจะเข้าสู่ความรวดเร็วและรุ่มร้อนของม้าศึก โบราณท่านเปรียบเปรยไว้ว่า ปีม้าไฟนั้นเปรียบเสมือนม้าศึกที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟ วิ่งทะยานออกมาจากประตูสวรรค์ มันนำมาซึ่งแสงสว่างวาบที่ทำให้คนตาพร่ามัวได้ พลังงานของธาตุไฟในปีที่จะถึงนี้ รุนแรงกว่าปีไหนๆ มันคือไฟแห่งการชำระล้าง และไฟแห่งการสร้างสรรค์สำหรับคนที่เตรียมตัวมาดี ไฟนี้จะเป็นแสงนำทางให้ชีวิตพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ว่าตั้งตัวแทบไม่ทัน แต่สำหรับคนที่ประมาท ไฟดวงเดียวกันนี้ก็อาจจะแผดเผาให้มอดไหม้ได้เช่นกัน นี่คือกฎแห่งธรรมชาติที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นความหวังของพวกเราทุกคน คือคำทำนายจากครูบาอาจารย์หลายท่านที่กล่าวตรงกันว่า ในช่วงเวลานี้ ประตูแห่งคลังสมบัติสวรรค์กำลังแง้มออก เป็นจังหวะเวลาที่บุญเก่า หรือกุศลที่เราเคยสังสมมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือแม้แต่ความดีที่เราเพิ่งทำไปเมื่อวานซืนกำลังจะเดินทางมาส่งผล มันเหมือนกับดอกเบี้ยธนาคารบุญที่ครบกำหนดจ่ายคืน พลังงานม้าไฟจะทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยานี้ให้เร็วยิ่งขึ้น ใครที่เคยทำดีแล้วยังไม่เห็นผล ใครที่เคยช่วยเหลือคนแล้วเหมือนปิดทองหลังพระ ขอให้เตรียมใจไว้เลยว่า ผลแห่งการกระทำนั้นกำลังจะวิ่งกลับมาหาคุณแบบทวีคูณ แต่การจะรับโชคใหญ่นั้น ใจต้องนิ่งและศรัทธาต้องมั่นคง หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านมักจะสอนเสมอว่า ก่อนที่ฟ้าจะประทานรางวัลใหญ่ มักจะส่งบททดสอบมาให้เสมอ ในช่วงรอยต่อนี้ ท่านอาจจะเจอเรื่องกระทบกระทั่งใจ เรื่องหงุดหงิดเล็กๆ น้อยๆ หรือความรู้สึกว่าทำไมอุปสรรคมันเยอะจัง ขอให้รู้ไว้เถิดว่า นั่นคือสัญญาณเตือนว่า พายุฝนกำลังจะผ่านไป และฟ้าหลังฝนที่สดใสกำลังจะมาถึง มันคือการล้างซวยครั้งสุดท้ายก่อนที่ดวงชะตาจะพลิกฝืน และในบรรดาผู้คนมากมาย มีกลุ่มคนอยู่3กลุ่ม 3 วันเกิด ที่ดวงชะตาของพวกเขาสอดคล้องและรับกันได้ดีที่สุดกับพลังงานของปีม้าไฟ เหมือนกับว่าคลื่นความถี่ของชีวิตพวกเขาจูนตรงกับคลื่นความถี่ของจักรวาลในช่วงเวลานั้นพอดี ทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะรวยหนักมาก รวยจนคนข้างบ้านสงสัย รวยจนญาติพี่น้องต้องหันมามองด้วยความเกรงใจ ซึ่งในตอนต่อๆไป ผมจะมาเจาะลึกให้ฟังทีละวันเลยว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นผู้ถูกเลือก และพวกเขาต้องทำตัวอย่างไร เพื่อที่จะกอบโกยโอกาสนี้ให้ได้มากที่สุด โดยไม่ให้ลาภยศนั้นกลายเป็นทุกขลาภ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินทองในบัญชีธนาคารเท่านั้น แต่มันหมายถึงการยกระดับจิตวิญญาณ การเลื่อนภพภูมิของชีวิต จากคนที่เคยเป็นผู้น้อย จะได้กลายเป็นผู้ใหญ่ จากคนที่เคยเป็นผู้ตาม จะได้กลายเป็นผู้นำ จากคนที่ขัดสนจะกลายเป็นผู้ที่มีเหลือเผื่อแผ่ เรื่องเล่านี้ไม่ได้มีเจตนาให้ท่านงมงาย แต่ต้องการให้ท่านมีสติและความหวัง เพราะความหวังคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะทำให้เราลุกขึ้นสู้ในทุกๆเช้า และเมื่อความหวังมาบรรจบกับจังหวะเวลาของฟ้าลิขิต ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้เสมอ ขอให้ท่านลองสำรวจตัวเองดูว่า ในช่วงนี้ท่านเริ่มรู้สึกถึงสัญญาณบางอย่างไหม ฝันแปลกๆถึงสถานที่ที่ไม่เคยไป หรือจู่ๆก็คิดถึงเรื่องทำบุญสุนทานขึ้นมาอย่างจับใจ หรืออยู่ดีๆ ก็มีคนเก่าๆวนเวียนกลับมาในชีวิต สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นลางบอกเหตุว่า วงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนเคลื่อนที่ และหากท่านเป็นหนึ่งใน3วันเกิดที่จะกล่าวถึง ท่านคือนักรบที่จะได้ขึ้นม้าไฟทะยานสู่ความสำเร็จ แต่หากท่านไม่ใช่ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ เพราะในเรื่องเล่านี้ยังมีเคล็ดลับวิชาการเบิกบุญ ที่ไม่ว่าใครก็สามารถนำไปใช้พลิกชีวิตได้เช่นกัน เรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ประตูสู่ความลึกลับและศรัทธากำลังเปิดออกแล้ว ตอนที่2เรามาเริ่มกันที่ผู้ถูกเลือกกลุ่มแรก ท่านคือผู้ที่เกิดในวันศุกร์ ตามตำราโหราศาสตร์ ดาวศุกร์คือตัวแทนของความรัก ความสุข และที่สำคัญที่สุดคือโภคทรัพย์ หรือสมบัติพัสถาน ในปีม้าไฟที่จะถึงนี้ พลังของธาตุไฟจะส่งเสริมให้ดาวศุกร์เปล่งประกายสุขสกาวที่สุด ราวกับว่าเทพีแห่งความมั่งคั่ง ได้เสด็จลงมาประทับอยู่เคียงข้างท่าน ผู้ที่เกิดวันศุกร์เตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เรียกได้ว่า ฟ้าถล่มดินทลาย ในทางที่ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ลักษณะความรวยของคนวันศุกร์ในปีนี้จะมีความพิเศษกว่าปีอื่น ๆ ตรงที่โชคลาภมักจะไม่ได้มาจากการตรากตรำทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่จะมาในรูปแบบของทรัพย์ในดินสินในน้ำหรือมรดกตกทอด คำโบราณท่านว่าไว้ บุญหล่นทับ มันจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ บางท่านที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่ามานาน จู่ๆก็จะมีคนมาติดต่อขอซื้อในราคาที่สูงจนน่าตกใจ หรือที่ดินที่เคยคิดว่าไร้ค่า กลับกลายเป็นทำเลทองที่มีความเจริญตัดผ่าน นี่คืออิทธิพลของดาวศุกร์ที่ทำมุมเล็งกับธาตุไฟ กระตุ้นให้ทรัพย์สินที่มีอยู่เดิม แสดงมูลค่าที่แท้จริงออกมา นอกจากนี้ ดวงชะตาของคนวันศุกร์ยังโดดเด่นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ท่านจะมีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติผู้ใหญ่ หรือเจ้านายที่เป็นหญิงที่มีบารมี ท่านเหล่านี้จะนำโอกาสทางการเงินชิ้นงามมาใส่พานถวายถึงมือ หรือชี้ช่องทางทำมาหากินที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันเหมือนกับว่าท่านเดินไปไหนก็มีแต่คนอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เป็นช่วงเวลาที่แต้มบุญทำงานอย่างหนักหน่วง แต่ช้าก่อนครับ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ในขณะที่ประตูกรุสมบัติเปิดออก กิเลสและความโลภก็จ้องจะเล่นงานท่านเช่นกัน จุดตายของคนวันศุกร์ในปีม้าไฟนี้คือ ความหน้าใหญ่ใจโตและความประมาท ด้วยความที่เงินอาจจะเข้ามาง่ายกว่าปกติ อาจทำให้ท่านเผลอไผลไปกับการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือถูกชักจูงให้ไปลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงเกินตัว โดยเฉพาะการพนันขันต่อ หรือการเสี่ยงโชคแบบทุ่มสุดตัว โบราณเตือนไว้หนักแน่นว่า อย่าโลภมาก ลาภจะหาย หากท่านเผลอปล่อยใจไปกับความโลภ เงินที่ได้มาเป็นกอบเป็นกำนั้น อาจจะมลายหายไปในพริบตาเหมือนไฟไหม้ฟาง อีกเรื่องที่ต้องระวังคือ มิตรสหายจอมปลอม ในยามที่แสงสว่างจับที่ตัวท่าน แมลงเม่ามักจะบินเข้าหากองไฟ จะมีคนเข้ามาตีสนิท ชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุน หรือหยิบยืมเงินทอง โดยอ้างผลประโยชน์ที่สวยหรูเกินจริง ขอให้ท่านจงระลึกไว้เสมอว่า ในปีนี้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุด หากจะมีหุ้นส่วน ขอให้เป็นคู่ชีวิต หรือคนในครอบครัวที่ไว้ใจได้จริง ๆ เท่านั้น อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า หรือเพื่อนกินที่โผล่มาเฉพาะตอนท่านรวย เคล็ดลับสำคัญสำหรับคนเกิดวันศุกร์ที่จะทำให้รวยแล้วรวยอีก รวยอย่างยั่งยืน คือการนำเงินบางส่วนที่ได้มา ไปแปลงสภาพเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงทันที เช่น ซื้อทองคำเก็บไว้ หรือซื้อที่ดินแปลงใหม่ อย่าถือเงินสดไว้กับตัวนานเกินไป เพราะดวงท่านเป็นดวงกระเป๋าร่อในเรื่องการใช้จ่ายตามใจชอบ และที่สำคัญ การทำบุญกับบุพการี หรือผู้มีพระคุณ จะเป็นเหมือนเกราะแก้วคุ้มกันภัยชั้นดี ที่จะช่วยคัดกรองคนไม่ดีออกไปจากชีวิตท่าน สรุปแล้ว คนวันศุกร์คือเศรษฐีที่ดิน และเศรษฐีมรดกในปีนี้ ขอเพียงท่านมีสติ รู้จักเก็บออม และไม่หลงระเริงไปกับแสงสีมายา ความมั่งคั่งนี้จะเป็นรากฐานให้ท่านสบายไปตลอดชาติ ฝาเปิดทางมาให้แล้ว เหลือแค่ท่านต้องก้าวเดินด้วยความระมัดระวัง เตรียมกระเป๋าใบใหญ่ไว้รอรับทรัพย์ได้เลยครับ แต่อย่าลืมว่า สติมา ปัญญาเกิด ทรัพย์จึงเกิดตาม ท่องจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ แล้วท่านจะเป็นผู้ชนะในเกมแห่งโชคชะตานี้อย่างแน่นอน ตอนที่ 3 มาต่อกันที่ผู้ถูกเลือกกลุ่มที่ 2 นั่นคือผู้ที่เกิดในวันพุธ ซึ่งความพิเศษของวันพุธนั้นไม่เหมือนวันอื่นๆ เพราะทางโหราศาสตร์และไสยเวทโบราณ ท่านแบ่งวันพุธออกเป็นสองภาค คือพุธกลางวันและพุธกลางคืน ทั้งสองเวลานี้แม้จะอยู่ในวันเดียวกัน แต่ได้รับอิทธิพลจากดวงดาวที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทว่าในปีม้าไฟ 2569 นี้ ทั้งสองกลับมีจุดร่วมเดียวกันคือ ความรุ่งโรจน์แต่เป็นความรุ่งโรจน์ที่มาจากคนละวิถีทาง สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ท่านคือลูกหลานของดาวพุธ เทพแห่งการเจรจาปาที สติปัญญาและไหวพริบ ในปีธาตุไฟนี้ ปากของท่านจะเป็นเอก วาจาจะเป็นทรัพย์ คำพูดของท่านจะมีน้ำหนักดุจทองคำ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับงานด้านการค้าขาย นายหน้า ตัวแทน หรือการเจรจาต่อรองใด ๆ มันจะลื่นไหลราวกับมีมนต์สะกด ลูกค้าที่เคยปิดการขายยาก จะกลับกลายเป็นง่ายดาย คนที่ไม่เคยเชื่อถือ จะหันมาศรัทธาในคำพูดของท่าน
ความรวยของคนพุธกลางวันจึงมาจากสมองและสองมือ ผนวกกับวาจาสิทธิ์ ปีนี้เป็นปีที่ท่านต้องกล้าพูด กล้าเจรจา กล้าออกไปพบปะผู้คน ยิ่งพูดมากยิ่งรวยมาก แต่ต้องเป็นคำพูดที่ดี เป็นสัมมาวาจา ไม่ใช่การโกหกพกลม เพราะธาตุไฟคือความสว่าง ความจริง หากท่านซื่อสัตย์ในคำพูด ผลตอบแทนจะกลับมาหาท่านแบบมหาศาล โอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาผ่านการแนะนำของมิตรสหาย ท่านจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะทำกำไรให้ท่านอย่างงดงาม ส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน หรือที่เรามักเรียกกันว่าวันราหู ท่านอยู่ภายใต้อิทธิพลของพระราหู ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ในเงามืดและความเปลี่ยนแปลง ในปีม้าไฟนี้ ราหูจะสำแดงเดชในทางที่คาดไม่ถึง ปกติราหูมักถูกมองว่าให้โทษ แต่ในปีนี้เมื่อราหูเจอกับธาตุไฟ มันคือการพลิกดินสู่ดาว คนพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะรวยจากสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือธุรกิจที่คนอื่นไม่กล้าทำ เรียกว่ารวยทางลัด หรือรวยจากความเสี่ยง คนพุธกลางคืนมักมีเซนส์หรือสัมผัสพิเศษที่แม่นยำ ในปีนี้สัญชาตญาณของท่านจะคมกริบ ยิ่งกว่าเรดาร์จับขุมทรัพย์ ท่านจะมองเห็นโอกาสในวิกฤต เห็นช่องทางทำเงินในที่ที่คนอื่นมองข้าม ธุรกิจเทาๆ ในที่นี้หมายถึงธุรกิจกลางคืน ธุรกิจออนไลน์ที่แข่งขันสูง หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยง จะสร้างเม็ดเงินให้ท่านอย่างเป็นกอบเป็นกำ แต่สิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนพุธกลางคืนคือ สุขภาพและคดีความ พลังของราหูนั้นแรง หากท่านหลงระเริงไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายชัดเจน อาจจะโดนไฟแห่งกฎหมายแผดเผาเอาได้ง่ายๆ
เคล็ดลับสำคัญสำหรับคนเกิดวันพุธทั้งสองเวลานี้ คือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลก พุธกลางวันควรหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือหนังสือหนังหา เพื่อเสริมปัญญาบารมี ส่วนพุธกลางคืนต้องบูชาพระราหู หรือท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นเจ้าแห่งภูตผีและทรัพย์สมบัติ การไหว้ด้วยของดำ8อย่างในคืนวันพุธจะเป็นการแก้เคล็ด สะเดาะเคราะห์ และเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ปีนี้ชาววันพุธเปรียบเสมือนกุนซือหรือจอมวางแผนที่ชาญฉลาด ท่านไม่ต้องออกแรงแบกหามให้เหนื่อยเหมือนคนอื่น เขาใช้แรงท่านใช้สมอง เขาใช้กำลังท่านใช้วาจา แล้วความสำเร็จจะตกเป็นของท่าน แต่ขอให้จำไว้ว่า ความฉลาดต้องคู่กับคุณธรรม หากท่านใช้ปัญญาในทางที่ผิด เอาเปรียบผู้อื่น กรรมนั้นจะติดจรวดตามท่านทันในชาตินี้ โดยไม่ต้องรอชาติหน้า จงใช้วาจาและไหวพริบของท่าน สร้างความมั่งคั่งด้วยความชอบธรรม แล้วท่านจะเป็นมหาเศรษฐีที่ใครๆก็ยกย่องศรัทธา ตอนที่ 4 และแล้วเราก็เดินทางมาถึงผู้ถูกเลือกกลุ่มสุดท้าย นั่นคือผู้ที่เกิดในวันจันทร์ วันแห่งดวงจันทร์ที่นุ่มนวลอ่อนโยน และเต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนใจ หลายท่านอาจสงสัยว่า ในปีม้าไฟที่ร้อนแรงดุจเปลวเฟิง น้ำจากดวงจันทร์จะไม่เหือดยวดไปไหมหรือ คำตอบคือไม่ครับ ในทางตรงกันข้าม ความอ่อนโยนของวันจันทร์จะเป็นสิ่งที่โลกในปีนั้นโหยหามากที่สุด ท่ามกลางความวุ่นวายร้อนรน ผู้คนจะวิ่งหาความเย็นกายเย็นใจ และนั่นคือทีเด็ดของคนเกิดวันจันทร์
ความรวยของคนวันจันทร์ในปีนี้มาจากคำว่าเสน่ห์และเมตตามหานิยมล้วนๆ ท่านไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด ไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุด แต่ท่านจะเป็นที่รักที่สุด โบราณท่านว่า นารีอุปถัมภ์ซึ่งไม่ได้แปลว่าเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่จะมาช่วยเหลือ แต่หมายถึงพลังแห่งความอ่อนโยน พลังแห่งเพศแม่จะเข้ามาหนุนนำชีวิตท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายหรือลูกค้าจะเกิดความเอ็นดูรักใคร่ อยากช่วยเหลือ อยากสนับสนุน เห็นหน้าท่านแล้วถูกชะตา อยากยื่นงานดีๆ ให้ อยากมอบเงินมอบทองให้ งานที่เกี่ยวกับงานบริการ ความสวยความงาม อาหารการกิน หรือการดูแล take care ผู้อื่น จะรุ่งโรจน์แบบฉุดไม่อยู่ คนวันจันทร์ที่ทำธุรกิจเหล่านี้ เตรียมตัวนับเงินจนนิ้วล็อกได้เลยครับ เพราะท่านมีมนต์เรียกทรัพย์อยู่ที่รอยยิ้ม และการกระทำที่นุ่มนวลของท่าน ใครที่โสดและเกิดวันจันทร์ ปีนี้มีเกณฑ์จะได้พบคู่บุญ คู่สร้างคู่สม ที่เข้ามาช่วยกันทำมาหากิน เติมเต็มส่วนที่ขาดและพากันรวย แต่ท่ามกลางความโชคดี ก็มีกับดักที่คนวันจันทร์ต้องระวังให้จงหนัก นั่นคือเรื่องของอารมณ์ ด้วยความที่เป็นคนธาตุน้ำอ่อนไหวง่าย เมื่อมาเจอกับปีธาตุไฟ อาจทำให้อารมณ์ของท่านแปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บทจะน้อยใจก็น้อยใจจนไม่เป็นอันทำกิน บทจะโมโหก็ระเบิดอารมณ์จนคนรอบข้างตกใจ
สิ่งที่ท่านต้องห้ามเด็ดขาดในปีนี้คือ การใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล และที่สำคัญตามตำราโหราศาสตร์ สีที่ต้องเลี่ยงคือสีแดงสด แม้จะเป็นสีของปี แต่สำหรับคนวันจันทร์ มันคือสีกาลกินีที่จะเข้ามาเผาผลาญความโชคดีของท่าน ให้เน้นใช้สีเหลือง สีครีม หรือสีอมอ่อนๆ จะช่วยเสริมดวงเรียกทรัพย์ได้ดีกว่า เคล็ดลับเสริมดวงเฉพาะคนวันจันทร์ คือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือสตรี เช่น การบริจาคน้ำดื่ม การช่วยเหลือมูลนิธิแม่และเด็ก หรือการทำบุญกับแม่ชี การปฏิบัติบูชาพระจันทร์ หรือสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ จะช่วยเพิ่มพลังเสน่ห์ของท่านให้เข้มขลังยิ่งขึ้น ใครเห็นใครรัก ใครทักใครหลง คนวันจันทร์ในปีนี้เปรียบเสมือนบ่อน้ำทิพย์กลางทะเลทราย ใครๆก็อยากเข้าหา ใครๆก็อยากมอบสิ่งดีๆให้ ขอเพียงท่านรักษาความดี ความอ่อนน้อมถ่อมตน และควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ อย่าปล่อยให้น้ำเปลี่ยนนิสัย ความรวยระดับมหาเศรษฐีก็อยู่ไม่ไกลเอื้อมมือ ท่านจะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญที่รวยทั้งทรัพย์สิน และรวยทั้งกัลยาณมิตรที่หาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน ตอนที่ 5 เราได้ล่วงรู้ความลับของ3วันเกิดผู้ถูกเลือกไปแล้ว แต่ไม่ว่าท่านจะเกิดวันใด สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนคำทำนายให้เป็นความจริงได้ คือการลงมือทำทั้งทางโลกและทางธรรม ในตอนนี้ผมจะพาท่านเข้าสู่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าการเบิกบุญเก่า และการจัดฮวงจุ้ยรับทรัพย์ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ที่ส่งต่อกันมา เพื่อให้ท่านเตรียมพร้อมรับมือกับปีม้าไฟได้สมบูรณ์แบบ เริ่มจากพิธีเบิกบุญเก่า หลายท่านอาจไม่ทราบว่าเราทุกคนล้วนมีบัญชีบุญที่สะสมมาข้ามภพข้ามชาติ บางครั้งบุญนั้นกองรออยู่ แต่เราไม่เคยทำเรื่องเบิกมาใช้ ยามที่เราเข้าตาจน หรือต้องการพลังหนุนนำชีวิต วิธีการที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำและครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้คือ การตั้งจิตให้มั่น สงบสติอารมณ์ แล้วสวดมนต์บทสำคัญ อย่างเช่น ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกหรือคาถาเงินล้าน จากนั้นให้ทำการอธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่
การอธิษฐานเบิกบุญไม่ใช่การขอทาน แต่เป็นการประกาศสิทธิ์ในความดีที่เราเคยทำ ท่านต้องระบุให้ชัดเจนว่า ข้าพเจ้าขอเบิกบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงวินาทีนี้ ขอให้มารวมตัวกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เพื่อขจัดอุปสรรคเรื่อง ระบุเรื่องที่ติดขัด และขอให้ความสำเร็จเรื่อง ระบุสิ่งที่หวัง บังเกิดผลในฉับพลันทันที
เมื่ออธิษฐานจบ ขอให้ท่านให้สัจจะวาจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่า หากสำเร็จแล้ว ท่านจะสร้างบุญกุศลใดตอบแทน เช่น การถือศีล การทำทาน หรือการปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการเติมบัญชีบุญไม่ให้พร่องลงไป อีกพิธีกรรมหนึ่งที่นิยมทำกันในช่วงที่ดวงตก หรือรู้สึกว่าชีวิตติดขัด คือการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง ธูป16 ดอกนี้เป็นตัวแทนของ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เป็นการบอกกล่าวเทวดาฟ้าดิน และเจ้ากรรมนายเวรให้ท่านรับรู้และเปิดทางให้เรา โดยควรทำในที่โล่งแจ้ง เห็นท้องฟ้า ให้เท้าเหยียบดิน ไม่ทำบนระเบียงคอนโด และทำในเวลากลางวันที่มีแสงแดด ปักธูปลงดิน แล้วกล่าวคำขอขมากรรม ขออโหสิกรรมต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อธูปหมดดอกแล้ว เชื่อมั่นเถิดว่า กำแพงกรรมที่เคยกั้นขวางความเจริญของท่าน จะค่อยๆพังทลายลง เปิดทางให้แสงสว่างแห่งโชคลาภส่องเข้ามา ในส่วนของการจัดบ้านรับปีม้าไฟ ทิศมงคลที่สุดในปีนี้ คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นทิศแห่งความมั่งคั่ง ให้ท่านหาต้นไม้มงคลใบเขียวชอุ่ม หรือน้ำพุเล็กๆ มาวางไว้ทิศนี้ เพื่อกระตุ้นให้เงินทองไหลเวียน ส่วนทิศใต้เป็นทิศแห่งชื่อเสียง ให้เปิดไฟให้สว่างไสว อย่าให้มืดมิด เพื่อให้เกียรติชื่อเสียงของท่านโด่งดังไปไกล แต่สิ่งที่ต้องห้ามคือทิศเหนือ ห้ามไปทุบ ไปเจาะ หรือก่อสร้างในทิศนี้เด็ดขาด เพราะจะเป็นการไปกระตุ้นพลังงานร้ายให้ตื่นขึ้น
สุดท้ายนี้ เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามา จะไม่มีความหมายเลย หากท่านฟังแล้วผ่านเลยไป ความรวยความสำเร็จไม่ได้ลอยมาจากฟากฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากคนลิขิตผสมกับฟ้าลิขิต เมื่อท่านรู้แล้วว่าดวงเปิด รู้แล้วว่าต้องทำตัวอย่างไร รู้แล้วว่าต้องเสริมดวงวิธีไหน หน้าที่ของท่านคือการลุกขึ้นมาปรับปรุงชีวิตตัวเอง คิดดี พูดดี ทำดี และมีความกตัญญูรู้คุณ ปี 2569 ปีม้าไฟกำลังจะมาถึง ประตูแห่งโอกาสกำลังเปิดกว้างรอท่านอยู่ อย่ามัวแต่ลังเลสงสัย จงก้าวเดินเข้าไปด้วยความมั่นใจ แล้วท่านจะพบว่าปาฏิหาริย์นั้นมีจริง และคนที่โชคดีที่สุดในปีนี้ อาจเป็นคุณก็ได้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ได้ฟังเรื่องเล่านี้ ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป สาธุครับ ก่อนจากกันผมอยากฝากข้อคิดไว้ครับ คำทำนายที่ดีที่สุด คือการรู้ทันใจตัวเอง ไม่ประมาท ไม่หลงโลภ และทำดีให้สม่ำเสมอ ถ้าเราเก็บสติไว้ได้ โอกาสก็จะกลายเป็นทางรอด และความโชคดีก็จะไม่กลายเป็นทุกข์ครับ